หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าบ้านตาด ท่านเป็นพระที่เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติมาก สมัยที่ท่านอยู่กับหลวงปู่มั่นนั้น ตอนนั้นพรรษา 10 ท่านโหมทำความเพียรโดยการนั่งตลอดรุ่ง 9-10 คืน แม้จะไม่ได้ทำติดติดกันโดยเว้น 2 คืนบ้าง 3 คืนบ้าง หรือบางทีก็เว้น 6-7 คืน แต่ท่านก็ทำเช่นนี้ตลอดพรรษาเลยทีเดียว ผลจากการทำความเพียรหนักๆทำให้จิตของท่านเกิดเป็นสมาธิแน่นหนามั่นคงมาก ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า จิตมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆ สมาธิมีความแน่นหนามั่นคง ถึงขนาดที่ว่าจะให้แน่วแน่อยู่ในสมาธินั้นสักกี่ชั่วโมงก็อยู่ได้ และเป็นความสุขอย่างยิ่งจากการที่จิตใจไม่ฟุ้งซ่านรำคาญ ไม่อยากจะออกยุ่งกับอะไรเลย ตาก็ไม่อยากจะดู หูก็ไม่อยากจะฟัง เพราะมันเป็นการยุ่งกวน รบกวนจิตใจให้กระเพื่อมเปล่าๆ แต่ก็มีความพอใจยินดีอยู่กับการที่จิตยังเข้าสู่ความรู้อันเดียวแน่วแน่อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ มันทำให้ติดได้อย่างนี้นี่เอง จนขนาดที่ว่าสุดท้ายก็นึกว่าความรู้ที่เด่นๆอยู่นี้เองจะเป็นนิพพาน จ่อกันอยู่นั้นว่าจะเป็นนิพพาน สุดท้ายมันก็เป็นสมาธิอยู่อย่างนั้นละจนกระทั่งวันตายก็ต้องเป็นสมาธิและติดตามสมาธิจนกระทั่งวันตายสำหรับตัวท่านติดสมาธิอยู่เช่นนี้ถึง 5 ปีเต็ม ยังไม่ยอมก้าวสู่ทางด้านปัญญา เพื่อถอดถอนกิเลสออกให้สิ้นซาก เหตุการณ์ในระยะที่ยังคงติดสมาธิอยู่นี้ ท่านกล่าวด้วยการระลึกถึงค่าถึงคุณขององค์พระอาจารย์มั่นว่า หากไม่มีท่านอาจารย์มั่นมาฉุดมาลากออกไปก็จะติดสมาธิอยู่เช่นนี้กระทั่งวันตายเลยทีเดียว แม้กระนั้นก็ตามก็ยังไม่ยอมลงใจง่ายๆ กลับมีข้อโต้เถียงหาเหตุผลกับท่านอาจารย์มั่นชนิดตาดำตาแดงเลยทีเดียว จนถึงกับว่าพระทั้งวัดแตกฮือกันมาเต็มอยู่ใต้ทุนกุฏิเพื่อฟังการโต้กับท่านอาจารย์มั่น ท่านอาจารย์มั่นว่าท่านมหาสบายดีหรือใจนะลูกศิษย์ตอบว่าสบายดีอยู่สงบดีอยู่ครับกระผม ท่านจะนอนตายอยู่นั้นเหรอ อาจารย์ถามต่อพร้อมกับแสงสีหน้าสีตาแบบเอาจริงเอาจัง ชนิดเตรียมเข่นเต็มที่แล้วว่า ท่านรู้ไหม สุขในสมาธิเหมือนกับเนื้อติดฟันท่านรู้ไหม สมาธิเหมือนกับเนื้อติดฟันนั่นแหละ มันสุขขนาดไหนเนื้อติดฟันท่านรู้ไหม สมาธิทั้งแท่งมันก็คือสมุทัยทั้งแท่งนั่นแหละ ลูกศิษย์โต้ตอบเหตุผลกับอาจารย์ทันทีว่า ถ้าหากว่าตัวสมาธิเป็นตัวสมุทัยแล้ว สัมมาสมาธิจะให้เดินที่ไหน ท่านอาจารย์มั่น แก้ทันทีทันควันว่า มันก็ไม่ใช่สมาธิที่นอนตายอยู่อย่างนี้นี่สิ สมาธิของพระพุทธเจ้าสมาธิต้องรู้สมาธิ ปัญญาต้องรู้ปัญญา อันนี้มันเอาสมาธิเป็นนิพพานเลย มันบ้าสมาธินี่ สมาธิที่นอนตายอยู่อย่างนี้นะเหรอ มันเป็นสมาธินะ เอาพูดออกมาสิ คราวนี้ลูกศิษย์จึงยอมลงใจยอมหมอบราบต่อครูบาอาจารย์ เพราะชัดเจนในเหตุผลแล้ว ในช่วง 5 ปีที่ติดสมาธิอยู่นั้นท่านกล่าวว่า ผลแห่งสมาธิธรรมของท่านในระยะนั้นมีความแน่นหนาพอตัวแล้ว ถ้าเป็นประเภทอาหารก็เรียกว่ามีทั้งผักทั้งเนื้อทั้งปลา เครื่องปรุงอะไรต่างๆ เหล่านั้นมาแกงกินดังนี้ พอออกจากสมาธิด้วยอำนาจธรรมอันเผ็ดร้อนของท่านอาจารย์มั่นเข็นเอาอย่างหนัก จึงออกพิจารณา พอพิจารณาทางด้านปัญญาก็ไปได้อย่างคล่องตัวรวดเร็ว เพราะสมาธิมันพร้อมแล้ว เหมือนกับเครื่องทับพระสัมภาระที่จะมาปลูกบ้านสร้างเรือนนี้มีพร้อมแล้ว เป็นแต่เราไม่ประกอบให้เป็นบ้านเป็นเรือนเท่านั้น มันก็เป็นเศษไม้อยู่เปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร นี่สมาธิก็เป็นสมาธิอยู่อย่างนั้น เมื่อไม่นำมาประกอบให้เป็นสติปัญญา มันก็หมุนอะไรไปไม่ได้ จึงต้องพิจารณาตามอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านเข็นเอา พอท่านเข็นเอาเท่านั้นมันก็ออก พอออกเท่านั้นมันก็รู้เรื่องรู้ราวฆ่ากิเลสตัวนั้นได้ ตัดกิเลสตัวนั้นได้โดยลำดับโดยลำดับ เกิดความตื่นเนื้อตื่นตัวขึ้นมา โธ่เราอยู่ในสมาธิเรานอนตายอยู่เฉยๆมากี่ปีกี่เดือนแล้วไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไร คราวนี้ก็เร่งทางปัญญาใหญ่ หมุนติ้วทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีห้ามล้อบ้างเลย แต่ผมมันนิสัยโลดโผนนะ ถ้าไปในแง่ไหนมันก็แง่เดียว พอดำเนินทางด้านปัญญาแล้วมันก็มาตำหนิสมาธิว่ามานอนตายอยู่เปล่าๆ ความจริงสมาธิก็เป็นเครื่องพักจิต ถ้าพอดีจริงๆก็เป็นอย่างนั้น นี่มันกลับมาตำหนิสมาธิว่ามานอนตายเปล่าๆ กี่ปีก็ไม่เห็นเกิดปัญญา โดยปกติท่านอาจารย์มั่นจะพูดกับหลวงตามหาบัวแบบธรรมดา คล้ายพ่อแม่พูดกับลูก แต่หากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการภาวนาแล้วจะไม่พูดแบบธรรมดาเลย แต่จะจริงจังเด็ดขาดและพูดอย่างคึกคักเต็มที่ ซึ่งถูกกับจริตนิสัยที่ผาดโผนจริงจังขององค์หลวงตามาก คราวนี้ก็เช่นกันหลังจากที่เพลินกับการพิจารณาทางด้านปัญญา ถึงกับลืมหลับลืมนอนจนกระทั่งท่านอาจารย์มั่น ต้องได้ใส่ปัญหาแก่ท่านดังนี้ เวลามันออกทางด้านปัญญาแล้วนะ โอ้ มันพิจารณาทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน นี่ก็ไม่ได้นอนมา2 คืน 3 คืนแล้ว มันหมุนติ้วติ้วเลยทั้งวันเลย นั่นละมันหลงสังขาร ท่านอาจารย์มั่นว่า จึงโต้เหตุผลกับท่านอาจารย์มั่นว่า ไม่พิจารณามันก็ไม่รู้ ถ้าไม่พิจารณามันก็ไม่รู้ นั่นละบ้าสังขาร บ้าหลงสังขาร ทีแรกท่านไม่เข้าใจคำว่าบ้าหลงสังขาร เพราะท่านอาจารย์มั่นก็ไม่ได้อธิบายถึงความหมายไว้ให้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะท่านรู้ถึงอุปนิสัยของลูกศิษย์ว่าเป็นคนผาดโผน ต่อเมื่อผ่านไปแล้วท่านจึงเข้าใจความหมายดังนี้ ความหมายท่านว่า ถ้าจะให้พูดพอเหมาะนะ คือเราจะใช้ทางด้านแก้กิเลสก็ตาม เรื่องของมรรคก็ตาม จะต้องเอาสังขารนี้ออกใช้ แต่เวลานี้สังขารมันใช้จนเลยเถิด มันเกินประมาณมันเป็นสมุทัย พอใช้พอเหมาะพอดีมันจึงจะเป็นมรรคฆ่ากิเลส นี่มันเลยเถิดแล้วจึงไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะงั้นท่านจึงบอก มันหลงสังขาร คือสังขารมรรคที่แก้กิเลสนี้มันเป็นสมุทัยอยู่ในตัวของมันนั้น นี่เราไม่รู้นี่ท่านเหนือกว่าท่านรู้นี่ เราถึงได้เถียงกับท่าน ถ้าไม่พิจารณามันก็ไม่รู้ นั่นแหละมันหลงสังขาร บ้าหลงสังขาร ขนาบเลยทิ้งหมดเลย ปัญหานี้ท่านไม่เอาไว้เลยนะ โยนทิ้งทั้งหมดให้เราหาใหม่ ถึงตอนนี้เมื่อท่านอาจารย์มั่นใส่ปัญหาให้ท่านได้ขบคิด ท่านจึงใคร่ครวญพิจารณาดูใหม่ ก็พบถึงเหตุปัจจัยต่างๆ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า จึงได้มายับยั้งชั่งตัว เวลามัน ไปเต็มเหนียวของมันแล้วมันก็ลืมได้จิตนะ แล้วก็หลงสังขาร ก็เอาอันนั้นแหละเข้ามาพิจารณาย้อนเข้ามาหักเอาไว้ เบรกเอาไว้ เบรกอย่างแรงเลย เมื่อมันไปเต็มเหนียวแล้วมันก็เมื่อย มันเพลีย แต่จิตไม่ยอม สติปัญญาไม่ถอย รั้งเอาไว้ รั้งเอาไว้ ให้เข้าสู่สมาธิเพื่อความสงบพักงาน บีบบังคับ ให้เข้ามา บีบบังคับให้เข้ามา จนกระทั่งเอาคำบริกรรมพุทโธมาบริกรรมพุทโธพุทโธให้มาอยู่กับพุทโธ ไม่ให้มันออกไปทำงาน นี่มันจะเลยเถิดอีก ให้มันรั้งเข้ามา ให้มันอยู่กับความสงบคือสมาธิของเรานั่นแหละ สมาธิมันเต็มภูมิอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ใช้ เห็นว่าสมาธินี้เป็นของ นอนตายว่างั้นเถอะ ติดสมาธินี้ ทีนี้มันก็หมุนสติปัญญา ทีนี้มันจะเลยเถิดอีก รั้งเข้ามา ทีนี้เวลาจิตมันเข้าสู่ความสงบนะ แน่ว โอ้โห เหมือนถอดเสี้ยนถอดหนาม สงบเย็น แต่กระนั้นยังต้องบังคับไว้นะ ไม่งั้นมันพุ่งออกทำงานอีก งานมันยังเหนืออันนี้อีก ต้องบังคับไว้ แต่จับเงื่อนได้ว่า เมื่อเข้าพักสงบแล้ว มันมีกำลังวังชาแล้วออกไปทำงานได้ เหมือนกับเราทำการทำงานมามากแล้วเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เราก็มาพักผ่อนหลับนอนหรือรับประทานอาหาร เสร็จแล้วก็มาพักผ่อนนอนหลับซะ ถึงจะเสียเวลาหน้าที่การงานไปในเวลานั้นก็ตาม แต่เสียไว้เพื่อสั่งสมกำลังในงานต่อไป อันนี้จิตของเรามันจะพุ่งพุ่งเข้างานก็ตาม แต่การพักนี้ เพื่อเป็นกำลังของจิตที่ดำเนินงานต่อไปนี่มันถึงรู้ได้ เวลาออกทางด้านปัญญานี่โถไม่มีในตำราว่างั้นเถอะ เราก็เรียนมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงกล้าพูดได้ ตามต้อนกิเลสกิเลสประเภทไหนเป็นยังไง สติปัญญานี้เหนือกว่าเหนือกว่า ตามต้อนกันทันเผากันไปเรื่อยๆ มันเป็นเองนั่นแหละที่มันเพลิน มันไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันเพลินฆ่ากิเลส เพราะมันเห็นภัยอย่างสุดหัวใจแล้ว ถึงขนาดที่ว่ายังไงกิเลสไม่ตายเราก็ต้องตาย นี่คือประวัติโดยสังเขป ซึ่งว่าด้วยตอนที่ท่านพระอาจารย์มั่นขนาบหลวงตามหาบัว ผู้หลงติดในสมาธิมาตลอด 5 ปี ซึ่งองค์หลวงตาท่านเมตตาบรรยายให้ฟังเอง แอดมินเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย จึงได้นำมาทำคลิปให้หมู่เพื่อนได้รับชมรับฟังกัน ขอบคุณที่อุตส่าห์ตั้งใจฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามช่องปู่ดอน station ให้ด้วยนะครับ จะได้ชมคลิปที่แปลกใหม่เรื่อยๆไป วันนี้สวัสดีครับ